สบายดีทุกคนเจอกันคับข่อยอีกแล้วในซะองค่อยเองเจมจีลาสำรับมือนี้ค่อยจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ค่อยไปสเสยงออกไปครับขี่มาถ้าว่าผู้ใดที่เข้ามาเบื้องไม่บุหันได้กดติดตามหรือว่ากดไลค์กะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อก่อนจะหับชมหรือว่าเบิ่งคลิปนั่นเองคือว่าสำรับตัวค่อยเองเนาะคือค่อยมาอยู่นี่ได้3ปีแล้วมาอยู่นี่ได้ปีหนึ่งนะแล้วค่อยกะไป ไปเส็งอันเส็งเอาตัวเอลหรือว่าไปไปเสยงเอาแบาขี่แหละแต่ว่าอูพีก็จะเอื้ไปเส็งเอาตัวเ,วเ,เลนเนอรก่อนหลังจากนั้นค่อยเถื่อนค่อยเสยงผ่านเนาะค่อยผ่านแปลว่าไปเส็งในคอมอันที่ค่อยนะเสิงในคอมผ่านมีประมาณ4ีหคอยแหละเสยงผ่านแล้วก็ถือตัวนั้นได้ได้ได้ปีหนึ่งเพราะว่าตามกฎหมายคือถ้าว่าผู้ใดที่ ตัมกัวสาห้าปีนะต้องได้ถือฮอดปีหนึงถือฮอตถือตัวแอลนะให้ครบฮอดฮอดปีหนึ่งคือว่าถือตัวแอลหรือตัวเรนเนอร์นี่นะก็คือต้องมีคนที่ว่าได้ฟนะูลไล i c เส้นน่และหรือว่าคนที่มียนใบขับขี่แบบมีใบขับขี่ถาวรนั่นะมานั่งน้ำพอาทางข้างทุก ทุกเวลาเลยทุกๆเทือท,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 ที่เขาขับรถออกไปสินะแล้วก็จะหมายลงในปุ่มในบุ๊กว่าเอออันมื้อนี้มีอากาศเป็นแนวใดาอากาศแห้งอากาศแ,แบบถนนลื่นหรือว่าถนนนี้มันวีซีโบมันมีรถหลายอย่างโบนะ่ะก็จะบันทึกหรือว่าจดลงในปุ่มเล่มนั้นและสําหรับการขับรถในยุคประเทศนี้นะออสเตรเลียนี่คือ,อคนที่ถือตัวเอลนะ่ะต้องให้จบ 1จ็ดสิบห้าโมงในการเว้นระกาศิบห้าโมงในการคืนซึ่งว่าค่อยเนะี่ยจบไปแล้วแลวหลังจาก้ั้น่อ,อยจะไปบุเ๊เงีนน้ำประจานแวบวบ่าที่ว่าแวบว่าชื่อแต่แบบก็แบบจะมีประสบการณ์หรือว่าแบบมีเทคนิคอย่างให้เขาแบบให้ดีนะให้มันดีขึ้นที่จะไปเส่งเอาไปกับพี่แท้เขาจงังจะบริสียเงินนะเมนยูว่าเขาส่งเออเขาขับได้แร้วเขากะพอหูอย่างลายแล้วสินะแต่ว่า เรากลับไปเฮียนเอาเทคนิคอย่างหน่อยหนึ all, ่งซีนะเพื่อให้เราเสี่ยงผ่านวันเดียวเราจบิทำบริสียเงินและบริสียเวลาคือค่อยค่อยพร้อมแล้วไปนะแล้วค่อยกลับไปเฮียนน้ำมันจานซึ่งการเฮียนของก้อยก็มีแต่เฮียนสามเทื่อนึงก็คือว่าบหัวรัดอื่นมันมากระแล้วแต่คนเนาะคืออยู่นี่นะบนค่อยอยู่นี่คืออยู่ภาคใต้ของออสเตรเลียลำบังเอิญที่ อาจารย์ที่คอยสอนก็จะสอนสุโมงหนึ่งนตกหนึ่งสุโมงหนึ่งแปดสิบดอนแล้วคอยมีเวลาเฮียนแต่ท้ายอาทิตย์นะเพราะว่าวันเสาร์วันวันจันทร์หนึ่งวันวันศุกร์สินะคอยเฮ็ดเวียแล้วคอยบุกเฮียนนะเฉพาะวีกเกนก็คือคอยเฮียนทุกๆวันเสาร์คอยเฮียนสามอาทิตย์ก็คือว่าวล็อกคือสามมือมือมือละมือละสุโมงครึ่งคอยเฮียนมือละสุโมงครึ่งอืา ตูทำอีทขอเขากขยันส่งเทือก็คือว่าสองโมงครึ่งแล้วก็สองโมงครึ่งเนาะเข้าใจซะร้อยซา,าดอนแล้วก็ร้อยซาดอนแหละเทือสุดท้ายนะกล่นที่มือจะเสิงนะขเขยันส,งส่งสองโมงส่งสองโมงก็เป็นร้อยหกสิบดอนส่งร้อยสี่สิบบวกร้อยหกสิบก็เป็นสี่ร้อยดอนสินะแล้วหลังจากนั้นกับตื่นมือใหม่มาก,ก็คือเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็คือมือนะ่าขยิ่งเลยว่าเฮียนแล้วมื้อน,นี้แหละมือใหม่มาลนะเสิงกันสินะตอนนั้นขยิ่งมาขยิ่งตอนเจ็ดโมง จ็ดโมงครึ่งตอนแรงนะเจ็ดโมงแรงผู้เสียงมีแต่ซม,มูงเดี่ยวนึงค่าเสียงแม่น3า0กับ10ดอนคุณเสียงครั้งแรกค่อยผ่านเลยอาจารย์ที่กะเจ้าจะสอน่ะคือก็เจสอนเฮานะ่กะก็เจ้าจะเบิ้งเฮาไปแบบประมวลเฮาว่า,าคือว่าเออผู้นี้น่าจะผ่านไม่น่าจะแบบมีความมั่นใจในการขับรถแล้วมั่นใจแล้วก็บุกให้เสียงนะบุกเสียงเลยก็เจ้าก็ถามว่าเจ้าอยากเสีงเยงอะไรบุกเขาเบิ่งเจ้านี่เจ้าวันผ่านยูสินะก็เจ้าก็สอนเทคนิค อย่างคักแน่เรียบร้อยแล้วก็จะ่าหาเออจะมั่นใจแล้วโบจ้าจะเสียงโบเขาบึ้งจะ,จะเสียงได้แล้วสินะพอเกิดว่าโอเคมืออื่นบุกเสียงเลยแล้วก็หลังจากเสียงปุ๊บผ่านครั้งแรกผ่านเลยแต่คอยสิบอกว่าคือมันมันมันกับมีทั้งคนที่ผ่านและก็บโบผ่าดใดในครั้งแรกที่ไปเสียงขับรถนี่นะเพราะว่าบางคนน่ะสิ่งสองเทือสามเทือ่าสี่เทือ่แล้วเต่ สำหรับค่อยคือค่อยสิงครั้งแรกผ่านเลยแบบว่าตั้งใจนะตั้งใจคะแนนเต็มร้อยไปได้เก้าเท่าไหร่วะางเก้าสิบสามเก้าเอนอกเก้าสิบสี่นี่แหละแปลว่ากจ็จะบ่าให้รุดเก้าสิบนะมันก็นดีได้สำนักหนังกระพานตื่นเมื่อใหม่มาวันจันทร์มาก็ไปเซ็งกันอีกท่านึงไปเซ็งในคอมืออีกมีสิบห้าข้อเซ็งกันอันฮาสัตเพอร์เชิญ แมนแมนสิ่งมีสิบห้าโค่ใจสามสิบแปดดอนค่าสิ่งน่ะแล้วก็หลังจากสิ่งแล้วก็ก่อนก่อนที่เขาจะไปสิ่งแต่นั้นเขากระเฮียนนิดนึงเฮียนน้ำมันน้ำมันฟุ้งนี่นะเฮียนน้โทุลสะดับพอนอยนึงแล้วก็จะไปสิ่งตอนไปสิ่งไปสิ่งในคอมเต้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 เอาข้อไดที่เต้เต้เต้เอาห้าพิษไม่แต่ข้อเดียวนี่เห็นเคยกับผ่านครั้งแรกผ่านเพราะว่าท่านอันหลังจากสิ่งผ่านแล้วปุ๊บเนาะ แล้วก็ไปจ่ายเงินอีกไๆเพื่อจะได้อันใบตัวพี่มาที่จะจะให้แถวขับรถผู้เดียวได้นะก็คือจ่ายเงิน,นร้อยหกสิบสองดอนรวมทั้งหมดเป็นเก้าร้อยเก้าร้อยกับสิบดอนแต่ว่า under, อันอันเดอร์อันหนึ่งพันดอนอยู่แต่ก็บริสเสียงเงินหลายเพราะว่าการขับรถในประเทศนี้คือถ้าว่าก็าคือการไปสิงการไปสิงเอาไปขับขี่ประเทศนี้นะคือถ้าหากว่า เจ้าไม่ว่าเซ็งโต๊กนะ่ะเซ็งตก๊กครั้งแรกนะก็คือเจ้าต้องท่าอีก14มือ14มือจังไปเซ็งได้อีกแต่ถ้าว่าเจ้าเอาอันลายเส้นอันมาแต่นบ้านนะที่ไป่ว่าอินเตอร์เนชั่นแนลลายเส้นถนมาถ้าว่าเขาเซ็งต๊กนะก็มีแต่3ม,มืือนึ่งที่จะไปเซ็งเอาคืนได้นะกะมันกะเสียเวลาบาตั้งกันแต่ว่ามันเสียงเงินนะน่ะสามร้อยกับสิดอลล์เฮ็ดเวียกเครื่องทิพยูจึงได้ซินะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องมีความตั้งใจดีๆจึงจ่เสียงเงินเสียเวลาเพราะฉะนั้นนี่เป็นอุทาหรณ์เลยถ้าว่าผู้ใดที่จะมาอยู่ประเทศนี้มาแบบไปตั้งประเทศนะโบจะเป็นออสเตรเลียหรืออเมริกาหรือประเทศใดก็แล้วแต่แท,ที่โบเมนประเทศลาวนะเจ้าควรถืออัน international license หรือว่าใบขับขี่สากลน,นะไปแต่บ้านเขาเลยถ้าว่าไม่เขามีโอกาส ได้ขับรถถนาะมันจะดีลลยกวดถน,นะเพราะว่ามันเท่าบบมีรถกับโบ่แมนเท่าถ้าเทาขับรถบได้นะมันจะยากยากที่สุดยากหลายๆเลยมันจะยากในการใช้ชีวิตันนะ <c oughs> จะาสีขาวอะไรมันยากอะไรมันคล้ายๆคือเขามีแข้งมีขา,ขามีเองก็ไปเองจับรถไปเรื่อยไปใส่ก็ไปต้องงอไผ่สินะ คือไข่นื้ตะเก้าวเนืน้อใบไทรนื้อศัยผัวผัวกระเจยดีอยาไปใส่ผ้าไปเบ้ดเทนเฮากลายเป็นคนขี้ค้านและยอย่างไข่กระลืมถือใบครับข,ขี่มาแต่เมืองลาวถือมาแต่บ้านเฮานะะเพราะฉะนั้นจนังได้มันเริ่มเอาทุกอย่างใหม่เมื่อ,อยู่ประเทศนี้ไปเฮียนเอาอยัางใหม่คือคนอยุ่ประเทศนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นท่าผู้ใที่ขึ้น่านอยากจะมาเรียนหนังสือมาเทีย่ยวหรือมาเฮ็ดเวียงอยา่างก็แล้วเต่ให้ถือใบขับขี่มาแต่บ้านเฮามันจะเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าง่ายขึ้นโคตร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 เลยโคตรง่ายเลยถ้าว่าบุถือมามันจะยากหลายทั้งมันเสียเวลาเลยมันยากอย่างกันยากเสียเงินเสียเวลาร้อยไงโอเคสำหรับมือนี้ก็มีเท่านี้แหละที่ขอยะมาแชร์ประสบก,การณ์ให้ฟัง ถ้าว่าผู้ใดที่เบึ้งจนจบแล้วคือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ให้กับผู้อื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดเด้อเพื่อเป็นกําลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปค่อยพอาะเขาเห็นยอดคนกดติดตามนะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยูแ่แต่ว่าด้วยใจว,ยว่าบ,บ่มีเวลาแต่ก็จะพยันยามถ้าถ้าว่าผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ มีคำถามยังอยากจะถามอยากจะคอมเมนต์ถามยังกะถามมาได้เลยเดี๋ยวค่อยมีเวลาก็จะตอบให้สําหรับคลิปอื่นนะที่ค่อยอค่คอยเห็นอยู่ไหนค่อยเห็นคนที่มาคอมเมนต์นะแต่ว่าค่อยค่อยมีเวลาก็จะโตอโอเคขอบใจหลายๆเด้อพวกเจ้าที่ติดตามชมจนจบสําหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละจากไปก่กนเจอกันไหมคลิปหนะ้าบ๊ายบาย การขับลดยุคประเทศนี้ทาอิตาน,นะก็คือต้องถือตัวเอลหรือว่าตัวเลนเนอร์นี่นะเฮาได้นนอปีหนึ่งหลังจากปีหนึ่งล้วก็ไปส็งหลังจากตัวเอล้วก็ทำให้ตตัวพี่ตัวพี่หนึ่งพี่หนึ่งเป็นสีแดงใช่นะนี่นะปีหนึ่งแล้วหลังจากปีหนึ่งก็จะเป็นพี่สองเป็นสองปีและจังได้ฟูลายเส้นบรอดแมนง่าย,ายๆเลยเพื่อจะได้ลายเส้นยู่ประเทศนี้นะ